เนี่ย
สวัสดีครับผมเพชรชลธาร ก.อดิศักดิ์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณเดือนกว่าได้เลยครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
กอดิศักดิ์ครับ
อยู่ที่
กระบี่ครับ
ก็ที่เดิม
ครับผม
แล้วไฟนี้มีใครไปช่วยเป็นกู้เป้าซ้อมแล้วมั้ง
ก็มีพวกพี่คนใหญ่ๆที่เขาเลิกมวยไปแล้วเพิ่มเก่ง
ก็คือช่วยกันนะเนาะตอนนี้เราอายุ
20จะ21แล้วครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
171ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็ประมาณ65 66ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็เป็นมวยเข่าเหมือนเกียร์
วันนี้เลยต้องมาเจอกับปาฏิหาริย์
ใช่
เคยต่อยกันไหม
เคยต่อยแล้วครับ
กี่ครั้งละ
หนึ่งครั้งครับ
ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
ครับ ต่อยกันที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
เพราะฉะนั้นยกสี่ไปพลาดโดนศอกมีอาการ
ก็เลยแพ้ คะแนนเข้าไปใช่ไหม
แค่นั้นครับ
วันนั้นต่อยกันอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
132หรือว่า135นี่แหละครับ
ตอนนี้ต่อย135เนาะแล้วเขามวยสไตล์
ก็เป็น ออกได้เรื่อยๆครับออกได้ทุกลูกได้ทุกแบบ
วันนี้เลยต้องมาเจอเขาใหม่นะคิดว่าวันนี้เอาคืนเขาได้ไหม
ครับ ก็ต้องไปดูกันบนเวทีครับของวันนี้มันพูดกันไม่ได้ครับ
ล่าสุดเราต่อยใครไป
ไก่ป่าครับ
วันนั้นเป็นไง
เพราะงั้นแพ้ไก่ป่าครับ
พลาดแพ้คะแนนไปเนาะเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
132ครับ
132วันนี้135เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังไม่สอบครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
ไม่ถึงไม่เกินปอนด์นะครับ
ก็คือมาวิ่งไงนะยืดเส้นยืดสายตอนเช้าร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พอมาแจ้งเกิด
วันนี้ก็พร้อมแล้วครับซ้อมมาเต็มที่แล้ว
แล้วก็เอาชัยชนะคืนด้วยนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณ5 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็หลายร้อยครับ 200-300
คนจังหวัด
คนกระบี่เลยครับ
ฝากช่วยแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับไฟนี้ก็เต็มที่แน่นอนครับพลาดมาหลายครั้งแล้วก็มาเต็มที่
อันนี้ ขอให้โชค ดีก่อนครับโอเค